แล้วเขาก็อ่านไม่ตอบ แล้วเราก็แบบอ้าวคือยังไงอะเราทักไปตั้งแต่ตอนนั้นอะเขายังไม่ตอบเลยกว่าจะตอบแชทลูกค้านิดนึงใครที่จะซื้อเนี่ยก็ ให้ดูรีวิวของร้านด้วยก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูก่อนว่าสิ่งที่เราสั่งมานะคะ มันคืออะไร มันเป็นไฟลูกตุ้มที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์อ่ะคือเราเห็นในเฟซอ่ะเยอะมากแล้วทีเนี้ยเราอยากได้ด้วยความที่เราอยากได้ใช่ไหมเราเลื่อนเราก็หาแบบอันที่มันราคาแบบดีๆเพราะเรารู้สึกว่ามันก็คล้ายกันคล้ายกันหมดบางร้านเนี่ยก็คือแบบอัพราคาไปจนถึงแบบ 1,400 1,500เลยอ่ะ แต่มันก็คือแบบเป็นแบบเดียวกันเลยนะเราไปนั่งอ่านดูว่าคือ เหมือนกันเลยและเราก็ไปเจอร้านนี้ เราสามารถเปิดชื่อร้านได้ไหม ตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ดูว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่แต่ว่าเราสั่งของไปแล้วเพราะว่าเราเห็นว่าของมันราคาดีชุดหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา390 บาท2ชุด693ชุด990 บาทถ้าสั่ง4ชุด 1,250 บาทส่งฟรีแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มกว่าร้านอื่นนะร้านอื่นก็จะเป็นแบบ 1,400 1,500 1,000 ก็คืออันเนี้ยถูกที่สุดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอะลองเอามาเอาแค่3ชุดพอประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าของนะของอะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าในของอะมันมีอะไรบ้างในเนี้ยโมสั่งมาทั้งหมด3ชุดนะก็จะมีในกล่องเนี้ยนี่ ก็จะมีไฟลูกตุ้มอันเนี้ยมา1อันนี่ก็จะมีตะขอเกี่ยวแบบนี้นะคะ ตะขอเกี่ยวเนี่ยมันคือแบบเอาไว้เกี่ยวเลยก็คือสามารถเอาไปเกี่ยวได้เลยตอนที่เอามาตอนแรกเนี่ยก็คือมีไฟอยู่แล้วนิดนึง ตอนกลางคืนมันก็จะติดเองเลยอัตโนมัตินะแล้วก็ตรงนี้ ตรงสีส้มนี้นะคะก็คือจะเป็นที่เสียบสายที่เราจะเอาสายจากแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบเข้าไป สายกับแผงโซลาร์เซลล์1อันต่อ1ดวงนะนี่ ก็จะเป็นที่เสียบแบบนี้แล้วก็สามารถเสียบตรงรูตรงนี้ได้ นะคะก็เปิดแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวยึดแบบนี้นะคะ จะมีตัวยึดกับพวกน็อตอะไรแถมมาเนาะแล้วก็จะมีที่ชาร์จอ่ะ <gasps> แล้วก็จะมีเป็นรีโมทตัวนี้เนาะเขาก็จะให้ถ่านแถมมาด้วยในถุงนี้นะแต่ถุงเมื่อกี้เนี่ยมันคือถุงที่เราแกะแล้วถ่านเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เลยใช้ถ่านก็คือสามารถเปิดปิดได้ทั้ง3ดวงเลยมันก็คือแบบแค่กดเปิดกดปิดเนาะข้างบนนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดให้ออโต้เนาะเวลาบอกนะว่าเราจะเปิดแค่ไหน3ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็คืออยู่ในนี้หมดเลย สามารถที่จะตั้งค่าแล้วก็กดได้เลยง่ายๆแบบสบายๆชิลๆหลังจากที่รีวิวหลังจากที่ใช้มาประมาณ 1 เดือนแล้ว ก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะ แต่ว่าที่ไม่โอเคเนี่ยก็คือการให้ข้อมูลของทางเพจมากกว่า ก็คือโบเนี่ยสั่งไปทั้งหมด 3 ดวงใช่ไหม มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วป่ะว่าเราจะสั่ง 3 ดวงหรือว่าไม่ 3 ดวง หรือว่ากี่ดวงเขาก็ต้องควรที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำให้เราอะก็คือโบสั่งไปแล้วทีเนี้ยเขาก็ส่งของมาใช่ไหม เขาก็ตอบปกติเลยนะ ตอนที่เราคุยเรื่องแบบก่อนที่เรายังไม่ได้จ่ายตังค์แล้วตอนที่เราสั่งเขาก็ยังคุยกับเราปกติ ตอนที่ได้ของใช่ไหม เราก็เอามันไปตากแดดเนี่ยไอแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย เขาก็เอาเจ้าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปตากแดดไว้ 2 วัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแดดมันก็แรงนะ บ้านเราแดดแรงมากจริงๆ ขนาดตอนนี้ยังแรงเลย แล้วทีเนี้ย เราก็ไปตากไว้ มันอาจจะต้องกักเก็บพลังงานหรืออะไรบางอย่างที่จะต้องเอามาใช้เพื่อให้อีลูกตุ้มเนี้ยมันสว่างได้ตลอดวันตลอดคืน ตากไว้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูตัวอย่างรูปขึ้นมา ผลก็คือเราตากไว้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ผ่านไป2 วันที่เราตาก เรายังไม่ได้ใช้เลยนะ เราไม่ได้เสียบกับต่อกับอันนี้เลย เราตากอย่างเดียวเลย แล้วทีเนี้ยพอเรามาเสียบใช้ใช่ไหม มันไม่สว่าง มันไม่สว่าง เราก็เลยทักเขาไปว่า ไฟสว่าง เพราะว่าเขาส่งรูปตัวอย่างมา มันมีรูปตัวอย่างนะ ในเพจอะก็คือมันสว่างกว่านี้มากๆ มันสว่างแบบสว่างเวอร์กว่านี้ที่เราเห็นอะเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่อะเราก็เลยทักเขาไปว่า ไฟสว่างที่สุดเนี่ยคือมันยังไม่ค่อยสว่างเลยนะคะ มันยังมัวมัวอยู่ คือแบบให้เราทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อ่านไม่ตอบ แล้วเราก็แบบอ้าวคือยังไงอะแล้ว2 วันแรกนั้นอะที่เราตากไปใช่ไหมพอวันที่3ที่เราใช้อะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบโดนหลอกปะเนี่ยเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยไฟตั้ง990 บาทเลยนะเราสั่งไปอะทำไมไม่มีการแบบว่าให้คำแนะนำหรือว่าอะไรอย่างน้อยก็บอกเราก็ได้ว่า คุณลูกค้าคะมันต้องตากแดดไว้อีกนะแดดมันอาจจะไม่แรงพอแบบโซลาร์เซลล์มันยังจะเก็บ พลังงานได้ไม่พอที่จะเอามาใช้แบบเราแบบเปิดไปแค่แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีมันก็มัวแบบมันมัวขนาดที่ว่าเนี่ยระวางไว้อย่างเงี้ยไฟมันส่องแค่แบบแค่เนี้ย เฮ้ยเราโดนหลอกปะเนี่ยมันแล้วแบบพอเราทักไปแล้วเขาไม่ตอบอะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยโอเคเลยอะจริงๆอะอยากให้ร้านอะ ไม่ได้จะให้รับผิดชอบคือตอนนี้ไฟมันโอเคแล้วมันดีแล้วมันอาจจะผิดที่เราด้วยที่เราตากไม่ดีแต่ว่าเราตากตั้ง2 วันแล้วไงแกเข้าใจไหม เธอถ้าเธอเป็นแบบเจ้าของร้านเธอก็บอกว่าคุณน้องลองตากไปอีกสัก 3-4 วันนะโซลาร์เซลล์เนี่ยมันถึงจะใช้ได้เยอะดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเอ้าทำไมเราตากแดดแล้วจริงๆนะต้อง2 วันอะแล้วมันแบบมันไม่ติดอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนต้มตุ๋นหรือเปล่าแต่ว่าเอาจริงๆคือตอนเนี้ย มันใช้ได้ปกตินะแต่แค่รู้สึกว่าตอนแรกอะเขาน่าจะบริการเราให้ดีกว่านี้อะแค่การตอบข้อความเราอะเนี่ย แกดูดิเราทักไปตั้งแต่ตอนนั้นอะเขายังไม่ตอบเลยจนเราซื้อจนเราใช้ได้1 เดือนแล้วเขาก็ยังไม่ตอบเราอยู่ดีอะ เขาก็เลยแบบเป็นการบริการหลังการขายที่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะจริงๆเราควรจะทักแล้วเราก็ควรจะตอบหน่อยนะบางทีอ่ะมันดีจริงมันดีอยู่แต่ว่า ควรจะตอบแชทลูกค้านิดนึงนะ สำหรับไฟนี้นะถ้าใครที่สนใจซื้อเนี่ยโบรู้สึกว่ามันก็โอเคแต่ว่าอันแรกเลยนะก็คือข้อควรระวังก็คือตอนแรกใช่ไหมเราควรจะต้องเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ไปตากแดดไว้นะสัก 3-4 วันถ้าแดดแบบแรงๆแบบแรงจัดๆแบบโดนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจนถึงบ่ายก็คือโอเคมากๆมันจะทำให้แบบไฟเราติดตลอดวันตลอดคืนเลยความสว่างที่ได้ก็คือรู้สึกว่าโอเคมากๆติดแบบห่างๆกันนิดนึงมันก็จะแบบทำให้แบบบ้านสว่างขึ้นมาเลย ก็โอเคนะสำหรับการซื้อหลอดไฟครั้งนี้นะคะใครที่กำลังดูอยู่ว่าจะแบบจะซื้อนะโบก็รู้สึกว่ามันโอเคนะมันแบบใช้ได้โอเคมากๆเลยอะ แต่จริงๆก็อยากได้อันใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าลองซื้ออันเล็กไปก่อนนะใครที่จะซื้อเนี่ยก็ ให้ดูรีวิวของร้านด้วยก่อนแล้วกันนี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย